ดวงชะตาคนที่เกิดในปีกุนนะครับประจำเดือนมิถุนายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตลอดทั้งเดือนนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ต้องบอกได้เลยนะครับว่าดวงคุณจะร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข และมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยบุญกุศลของคุณเองด้วยเช่นกันนะครับความร่ำรวยของคุณมาแล้วอย่ารอช้าอยู่ใหญ่นะดวงคุณในเดือนนี้น้ำหนักก็จะขึ้นนะครับคุณเนี่ยจะมีบุตรบริวารนะอยู่ติดกับเจ้าชะตาเป็นพิเศษนะครับรวมถึงเรื่องของความคุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะนู่นนี่นั่นนะครับแต่ความสำเร็จของคุณก็จะมีเข้ามานะแล้วก็น้ำหนักก็จะขึ้นนะครับในดวงชะตาของคุณถือว่าคุณจะมีบุญภาวาสนาส่งมีโชคลาภในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีผู้คนคอยรักใคร่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูและเลี้ยงดูคุณเป็นอย่างดีนะครับและคุณจะมีญาณพิเศษในเรื่องของการรู้จิตใจของคนนะหรืออาจจะมีเส้นลางสังหรณ์ที่ดีด้วยนะในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมแล้วก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับถือว่าคุณจะมีพรสวรรค์นะนะเออพรสวรรค์ในทิศทางที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาคมเจไดก็ยินดีต้อนรับนะคนที่เกิดในปีกุนนะครับซึ่งจะมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์มนานะครับเออนะมาพูดถึงในด้านของการงานเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับวงการด้านศิลปะดนตรีนะวงการบันเทิงจะโดดเด่นมากแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีนอกจากนี้นอกจากนี้งานเกี่ยวข้องกับทักษะการใช้ฝีมืออย่างประณีตและละเอียดอ่อนก็สามารถทำให้ได้ดีด้วยนะครับในดวงชะตางานที่ทำนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็จะถูกโฉลกมากนะครับดวงนี้เนี่ยจะมีคู่ครองที่ดีมีโอกาสเป็นผู้นำด้วยเช่นกันนะที่จะเชิดหน้าชูตาสามีได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเออในแวดวงสังคมเลยนะถ้าคุณมีโอกาสได้พบเจอนะครับคู่ของคุณนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในด้านของการเงินเนี่ยถือว่ามีดวงสบายในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับจนถึงวัยทำงานเนี่ยนะพื้นฐานครอบครัวก็ถือว่ามีฐานะทางการเงินที่ดีโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับจะมีผู้ใหญ่ให้การเลี้ยงดูอุปถัมภ์เป็นอย่างดีสม่ำเสมอดวงทางด้านการเงินเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากถ้ายิ่งทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้วาทศิลป์การติดต่อประชาสัมพันธ์ก็จะสร้างรายได้ที่ดีอย่างไม่จำกัดนะครับอยู่บ่อยครั้งด้วยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมาหน้าชาลิติไม่ขาดสายเลยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณไปนะเออเพราะฉะนั้นมาพูดถึงดวงชะตาในด้านของความรักกันเลยนะครับถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ยั่วเย้าใจนะครับทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มนะมีความน่ารักสวยงามมีความสง่าราศีที่ดีนะครับอยู่ในตระกูลซึ่งมีชาติตระกูลที่ดีในดวงชะตานะจึงจะมีหนุ่มๆเนี่ยมาหมายปองเป็นจำนวนมากหน้าหลายตานะครับเออจนเพื่อนๆเนี่ยหรือหญิงคนรอบข้างเนี่ยพากันอิจฉาตาร้อนดวงชะตาคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดเด่นของสาวๆเนี่ยจำไว้เลยที่ดวงตาสายตาของคุณเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นมากเออมองตาก็รู้ใจประมาณนี้นะแหม โอเคอันนี้มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพนะครับคุณควรใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินให้ถูกสุขลักษณะ ระวังเรื่องของความอ้วน เพราะอาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับรวมถึงโรคเบาหวานนะนะเออเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือดินเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณนะครับเออถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับเวลาคุณโทรไปคุณก็บอกว่าติดต่อมาจากช่องหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะเออเพราะฉะนั้นก็คุณก็อาจจะได้รับส่วนลดค่าโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปตามจังหวะโอกาสต่างๆโอเคอันนี้ครบแล้วนะของคนที่เกิดในปีกุลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ